สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นกับไอ้น้อยสิมาใส่มองเนาะจ้า ไปเบิงไปล้อลุ่นน้ำกันเด้อจ้าว่า เพ่นไก่น้อยสิได้บ่เนาะจ้ามื้อนี้เนาะค่ะ ติดไปหน่อย
ติดแล้ว
ติดแล้วติ ว่ารอลุ่นเบิงว่าเจ้าสิได้ปลาอีหยัง ไผว่าแม่นหลุดละติ ฮะ ปลาอีหยังไอ้น้อยนั่น
ปลาสูตรน้อย
ปลาสูตร โอ้ย ตัวกำลังงามเลยค่ะนี่ อู้นั่น ว่ามันติดตัวนั่นละตีน้อยนั่น ติดไป
คนละตัวคนละหม่อง
ตัวกำลังใส่พ่อปิ้งแซ่บๆนี่น้อยๆเนาะ เฮ้ย ได้ตัวหนึ่งแล้ว ตัวแรกแหกหมาน ใส่
ปลาจบ
ปลากระตืบหน่อย เจ้าคือบอกของข้อ
เออ ค่ะ อันนี้ขามมันนี่มัน โอ้โห ไม่นะ
โอ้ ไม่ตัวนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มื้อนี้คือสีมันๆหน่อยหนึ่งอยู่
เดี๋ยว
เอาสองตัวเลย
สองตัว
สองตัวเลยนั่น
ติดกันเลย เดี๋ยว
เออ ปลาขาวหน่อย
สดๆเลย สดๆ
ตัวหนึ่งเขาใส่ โอ้ เอ้า หลุด หลุด เอาหลุด
ยัง ยัง
หลุด ได้แล้ว
ขา ขา
ฮะ ไปหายามเท่าไหร่ ยามไปทางนั้นอีก ได้อีกแล้วบ่
ได้เลย
ปลาขาวน้อย
ขาวน้อย มันสี
มาใส่อันนี้ไว้
ถุงเขียว
ใส่ถุงเขียวไว้ น้ำมันก็บ่ค่อยเลิกปานใดดอก ประมาณเคียงแอว เขาเจ้าก็หาหลายหลายดิ เขาเจ้าหายิงปลาหายิงปลาแล้วก็ พูนคนหนึ่งใส่อยู่พุ่น พูนเห็นกระล่อนอยู่บ่ขาดพุ่นอยู่กลางห้วยพุ่น ได้จักตัวไหลน้อย
สี่ตัว
ได้สี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเฮายามเฮาไล่ไปอีกยามไปอีกเรื่อยๆได้ปลาขาวน้อยตัวหนึ่งแล้วจ้านั่น มองหันมันนั่นลึกแน่จักหน่อยมันว่านั่น มื้อนี้ก็พาเปลี่ยนบรรยากาศจากการหาหอยมาไล่มองเด้อจ้า มันไม่หลุดอีกละติ เอาเว้ยไอ้หน่อยว่าหลุดอีกแล้วตัวหนึ่ง
ยืนดองๆอยู่
ปลาขาวน้อย
เออ
ไล่แต่ปลาขาวหน่อยเนาะ โอ้ยข่อยก็เศร้าหมดแล้วล่ะข่อยย่างแล่นอ้อมห้วยอยู่ ย่างอ้อมห้วย ปลามันก็ติดดีคือหยังนี่ ยกถุงมึงแน่หน่อย โอ้ได้หลายเติบแล้วตัวนั้นนะ
กำลังเลยสิพ่อปี
เออพ่อปิงหนึ่งแล้วตัวนั้น พุ่นทางพุ่นข่อยว่ามันติดแล้วเด้นั่นปะหาไปเบิ่งทางพุ่นอีกปะ ข่อยเห็นดินอยู่ซี่นี่แหละพี่มองตัวพี่ จะเบิ่งปลาอย่างน้อยรุ่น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  กับปลาติดมองอุ้ยตื่นเต้นโอ้ยปลาขาวน้อย เห็นไหม
เออ
เออตัวกำลังงามๆเลย
ปลาขาวหน้า
ปลาขาวหน้า ปลาขาวหน้ากับปลาขาวอันนั่นอันตัวเดียวกันบ่
บ่คนละอย่าง
ปลาขาวอิหยังก็ขึ้น
ปลา
ปลาขาวหางแดงกับปลาสูตรคนละแนวเนี่ยเนาะ ยกไปทางนี้ดิเบิ่ง บ่ติดทางนี้ไม่ วันนี้เขาก็สิได้พ่อปิ้งอยู่ดอก ปิ้งแล้วก็ทาเกลือ อบเกลือจักหน้อยก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ ไล่ไปเรื่อยๆ เอามาโยนมาสั่นข่อยอยู่เทิงฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะปลดอยู่
อันนี้มันมองหัวใหญ่มันก็เลยได้ตัวใหญ่แน่จักหน่อย เอาดึงขึ้นมาเลย ฮึบ โอ้ อันนี้ตัวอ้วนอ้วนจ้านี่ตัวนี้ ฮึบ นี่ จ้ะ ตีจักโตนั่น
แห้งหน่อยน้ำ
เดี๋ยวปลากระแยงหน่อยน้ำ
ปลาขาว
ปลากระแยงหน่อยก็ปลาขาว
เดี๋ยวปลาแห้งหน่อยมันนี่ก่อนนี่เอาว่าได้
ไปยังไปเอาถุงบ่
เอาถุงก่อน
ลืมมาถุงมานำ ปลาขาวหน่อย ปลาธรรมชาตินี่ปิ้งกับเกลือเนาะค่ะแล้วก็ไฟอ่อนๆนะจ้ะกินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยแหละจ้ะ นี่แหละค่ะของแสบอีสานบ้านเฮาเลยจ้ะนี่เป็นปลาหนองธรรมชาติเลยค่ะ
ไอ้มองก็ใส่หมุงลึกๆกัน
สิย้ายมองใหม่ก่อนจ้ะอันนั้นอีหยังขาวๆสำเร็จแบบ โอ้ปลากระแยงน้อย ปลากระแยงน้อยจังสมาอันปลดข้างบนบ่ ปลาติดหลายตัวแท้ตัวนี้ทางนั้นมีอีกบ่เอานั่นเด้ๆๆขอยเห็นดินอยู่นั่นเด้มีบ่ปลาดพุ่นน่ะ ที่มองห้อยยายม่านบ่อยหน่อย
ใหญ่มากว่าหั่น
ยายม่านบ่หั่นน่ะ ที่ตึกสี่ตัวเลยจ้ะ เอาหม่องนี่มันมีป่าอยู่ตัวละน้อยหน่อย
ใหญ่มากว่าหั่น มันตื่นโพด
มองพุ่นก็บ่แม่นติดอีกติจะได้ปักไม้ไว้บ่ เดี๋ยวเขาจะมาปลดทั้งฟังเนาะ เพราะละจ้าไอ้น้อยกูมองละจ้าเดี๋ยวเขาไปปลดอันปลาเนาะค่ะอยู่เทิงอัน ฟังน้ำกันจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะว่าตัวหน่อยตัวใหญ่ส่ำใดจ้า นี่เอาหอยอันงาต้น อยู่ข้านี่ ปลาขาวมีแต่ตัวงามๆ นี่
ใส่ถุง
ใส่ถุงเฮาอยู่ไสล่ะ เป็นตะมันดีเนาะ กำลังลม อากาศกะเย็นๆเริ่มเย็นๆแล้ว วันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ตัวนี่ได้ปิ้งบักใหญ่หนึ่งนี่
นี่ปลาขาวนา
ไหน ปลาขาวนามันสิบ่คือหมู่ติ เป็นลักษณะจั่งใดน่ะ เออ หัวเหลืองๆ เนาะ เป็นหัวเหลืองๆ เป็นหยังเขาคือเอิ้นปลาขาวนา
มันบ่คือคนอื่น
โตมันบ่คือคนอื่น โตมันบ่คือปลาตัวอื่นมันเถาะ หมดไป
ยัง
ใส่ โอ้ พุ้น พุ้น ตัวหนึ่งทางพุ้น ดี อันนี้เป็นตัวกลมๆ เนาะ เป็นตัวกลมๆ เป็นอันนี้
ปลาขาวสร้อย
อันนี้ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อย ปลาขาวนา ปลาสูด ปลาขาวนี่ก็บ่คือกันหลายอย่างเนาะ หลายชื่อปลาขาวนี่ก็ได้
หมดละ
อะไรบ่ หัวสุดท้ายที่เฮาย้ายมาได้สี่ตัวจ้ะ ได้ประมาณปิ้งหนึ่งนี่แหละจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เดี๋ยวเฮาไปฮอดบ้านก่อนนะจ้า เดี๋ยวเพ็ญสิไปปิ้งกินกับข้าวเนาะจ้า เดี๋ยวสิไปปิ้งเนาะค่ะ ปิ้งหอมๆ เนาะจ้า มาฮอดบ้านแล้ว เฮาก็มาเอาคั่วขี้ปลาออก แล้วก็เอาเกล็ดปลาออกจ้า เตรียมย่างกันเลยจ้า ตอนนี้ก็ไฟของเฮาก็กล้าเรียบร้อยแล้วจ้า เอาปลามาปิ้งกันเลยจ้า ปิ้งปลาขาว ปิ้งปลาขาวแล้วก็ปลาขาว ปลาอีหยังก็ ปลาเขาเอิ้นว่า ก็ลืมชื่อนะจ้า ปลาขาวสร้อย แล้วก็ปลาขาว ปลาขาวอันแบบธรรมชาติแหม เอิ้นว่าปลาขาวนาเนาะจ้า ปลาขาวนา ปลาขาวสร้อย ปลาขาวนา แล้วก็ปลาขาวอัน ปลาสูดจ้า เฮ้ย มีหลายชื่อเนาะจ้า เดี๋ยวเพ็ญก็ลืมชื่อ ปลาขาวก็มีหลากหลายชนิดจ้า นี่ได้หลายตัวเลยจ้า ไปหามาหั่น ไปหามาสดๆ ร้อนๆ เลยล่ะจ้า ก็เอามาปิ้งแบบนี้ล่ะจ้า หอมหอมจ้านี่ กลับด้านก่อน กำลังเหลืองเลย บ่ติดกัน มันก็บ่มีอันนั้น อันเหล็กคีบเนาะ เอาไม้ตะเกียบคีบเอา มันก็เลยพลิกยากแหน่จักหน่อย โอ้ย หอมหอม เหลืองอุ้ยหุยแล้ว นี่ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ ปิ้งพอตาขาวๆ นี่แซ่บๆ เด้จ้านี่ คันแม่นเขาเจ้ากินแบบ อันปิ้งแบบนี้เนาะ แซ่บๆ เนื้ออ่อนๆ เนื้อหอมๆ จ้า แต่หาเพ็ญก็สิปิ้งให้มันสุกๆ ล่ะค่ะ อุ้ยหอมคักหอมแน่ เหลืองอุยหุยเลยมื้อนี้ก็ไปใส่มาได้13ตัวจ้า นี่ไปแป๊บเดียวนึงค่ะนี่ใกล้สุกแล้วจ้า นี่ค่ะ แต่แซ่บบ่จ้ามากินปลาปิ้งน้ำเพ็ญเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ้าเพ็ญก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อจ้าสวัสดีค่ะ